โครงการก่อสร้างเดิมอยู่ในช่วงระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่อง ระหว่างนั้นเนี่ยหน่วยงานของรัฐก็ได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างโครงการใหม่ทับพื้นที่โครงการเดิม ถามว่าสามารถที่จะก่อสร้างได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาประเด็นข้อหารือนะครับ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ เขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กค วงเล็บ กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสาม ทับสองหกหนึ่งห้า ลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของข้อหารือการดำเนินโครงการใหม่ในพื้นที่โครงการเดิม ซึ่งยังไม่พ้นระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามเขาได้แจ้งว่าจังหวัดเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อดำเนินโครงการแก้มลิงทุ่งหินหมู่ที่สาม ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เนี่ยประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ไร่เศษ ลักษณะโครงการเนี่ยเป็นการขุดลอกแหล่งกักเก็บน้ำ ความลึกประมาณ หนึ่ง เมตร ความจุประมาณ หก ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมกับคันดินโดยรอบระยะทาง สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ โครงการนี้เนี่ย แล้วก็อยู่ระหว่างที่ในระยะเวลาการรับประกันความชำรุดบกพร่อง จังหวัดสมุทรสงครามจึงขอหารือว่ากรณีที่อยู่ในห้วงของระยะประกันความชำรุดบกพร่อง หากจังหวัดเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม เช่น การขุดลอกในความลึกเพิ่มขึ้น และขยายขอบคันดินโดยรอบให้กว้างขึ้นเป็นต้น จะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ และก็จะเป็นการดำเนินการโดยไม่สอดคล้องกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มติคณะรัฐมนตรีหรือไม่ และมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็คือก่อสร้างเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ได้รับงบประมาณมาดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยทำได้หรือไม่นะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างได้พิจารณาแล้วนะครับว่าตามระเบียบกระทรวงการคลังข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยกำหนดว่าภายหลังจากสิ้นสุดสัญญา ระหว่างที่อยู่ในระหว่างการรับประกันความชำรุดบกพร่องให้หัวหน้าหน่วยงานผู้ครอบครองพัสดุหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุ เว้นแต่กรณีที่ไม่มีผู้ครอบครองพัสดุหรือมีหลายหน่วยงานครอบครอง ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุนั้น ในข้อหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากำหนดว่าในกรณีที่ปรากฏความชำรุดบกพร่องของพัสดุในระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญาให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รีบรายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมแซมทันที พร้อมกับแจ้งให้ผู้ค้ำประกัน ถ้ามีนะครับทราบด้วย ต่อมาในข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเนี่ยกำหนดว่าเมื่อได้ดำเนินการตามข้อหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้ว กรณีที่สัญญาจะครบกำหนดรับประกันความชำรุดบกพร่อง ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาถึงความชำรุดบกพร่องของพัสดุเพื่อป้องกันความเสียหาย จากนั้นให้คืนหลักประกันสัญญาต่อไป จากระเบียบดังกล่าวข้างต้นกรณีตามข้อหารือเนี่ย เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าจังหวัดสมุทรสงครามได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัด นะครับเพื่อดำเนินโครงการแก้มลิงทุ่งหินหมู่ที่สาม ในพื้นที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม ไร่เศษเนี่ยลักษณะโครงการเป็นการขุดลอกแหล่งกักเก็บน้ำ ความลึกประมาณหนึ่งเมตรความจุประมาณหกล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมคันดินโดยรอบระยะทาง สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จและก็อยู่ระหว่างการรับประกันความชำรุดบกพร่อง ต่อมาจังหวัดได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อทำการขุดลอกในความลึกเพิ่มขึ้น และขยายขอบคันดินโดยรอบให้กว้างนะครับก็คือได้รับงบมาขุดให้ลึกขึ้นขยายขอบคันดินให้กว้างขึ้น ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องได้ผู้รับจ้างรายใหม่เข้ามาดำเนินการซึ่งจากพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบเนี่ย มิได้กำหนดนะครับมิได้กำหนดแนวทางปฏิบัติกรณีที่พัสดุอยู่ระหว่างการรับประกันความชำรุดบกพร่องว่าจะต้องรอให้ระยะเวลาการรับประกันความชำรุดบกพร่องนั้นสิ้นสุดแล้ว นะครับระเบียบไม่ได้กำหนดไว้ จึงจะสามารถ ให้ผู้รับจ้างรายใหม่เข้าดำเนินการได้หรือไม่ดังนั้นเนี่ยหากจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อทำการขุดลอกในความลึกเพิ่มขึ้น และระยะขอบคันดินโดยรอบให้กว้างขึ้นซึ่งมีความจำเป็นที่จะได้ผู้รับจ้างรายใหม่เข้ามาดำเนินการจึงอยู่ในดุลพินิจของจังหวัดที่จะพิจารณาดำเนินการตามความจำเป็นและเหมาะสมต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นกรมชี้แจงว่าระเบียบนี้ไม่ได้กำหนดเอาไว้การจะดำเนินการหรือไม่ นะครับขึ้นอยู่ในดุลพินิจของจังหวัด วรรคต่อมาเนี่ยอย่างไรก็ดีสำหรับกรณีที่จังหวัดจะดำเนินการ จ้างผู้รับจ้างรายใหม่ ในห้วงระยะเวลาการรับประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญาเดิมยังไม่สิ้นสุดเนี่ย และจะทำให้ระยะเวลาการรับประกันชำรุดบกพร่องตามสัญญานั้นสิ้นสุดไปหรือไม่ เป็นประเด็นเกี่ยวกับการตีความการรับประกันความชำรุดเสียหายตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาจ้าง ดังนั้นจึงขอให้จังหวัดหารือไปยังสำนักอัยการสูงสุดซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในความเห็นตามข้อกฎหมายโดยตรงต่อไปนะครับ นี่เป็นการตอบข้อหารือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ในเรื่องของโครงการเดิมนะครับซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่องระหว่างนั้นหน่วยงานก็ได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างโครงการใหม่ทับพื้นที่โครงการเดิมเนี่ยสามารถก่อสร้างได้หรือไม่นั้นเนี่ย คณะกรรมการวินิจฉัยนะครับ ได้ชี้แจงว่ากฎหมายและระเบียบเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้กำหนดในเรื่องนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นจึงอยู่ในดุลพินิจของหน่วยงานที่จะพิจารณาดำเนินการนะครับตามความจำเป็นและความเหมาะสมนะครับ